วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาพบกับพญาไม้เผด็จภูรีปฏิภาณและบุญกรมดงบังสถานในรายการ เสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ทางสถานีข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตทก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
พี ที ที Comic Contest ปีที่ห้ายูเรกา พี ที ที Comic Contest ปีที่ห้ายูเรกา
ตะโกนสุดเสียงว่ายูเรกามาทดลองเรื่องพลังงานผ่านการวาดการ์ตูนกับเรา พี ที ที Comic Contest ปี ห้า พลังงานท้าทดลอง การประกวดวาดการ์ตูนที่บิ๊กบึกบึนมโหฬารรวมนักวาดการ์ตูนไว้มากที่สุด ตูมตามด้วยรางวัลมูลค่ากว่า สี่แสน บาท พร้อมโอกาสโชว์ผลงานในนิตยสาร A Day ตลอด หนึ่ง ปีเต็ม เพราะพลังงานต้องทดลอง ไม่ใช่แค่ทดแทน คลิก เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ที ที คอมิก วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าววันนี้ก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับผมบุญกรมนองวงสถานและก็คุณประเดชภูริปฏิภาณนะครับ สำหรับรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวนะครับถ่ายทอดออกอากาศทางคลื่น เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ เเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งในพม่านะครับซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีการเลือกตั้งทั่วไปนะครับก็ปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลกนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ เราจะมาสอบถามจากคุณประเดชว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าพรรคของนางองซานซูจีได้รับการชัยชนะอย่างไม่เป็นทางการนะครับแต่มันก็จะมีผลอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองในพม่าแล้วก็ผลที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับครับสวัสดีครับคุณประเดชครับ
ครับ
ครับอ่าครับสวัสดีครับรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าววันนี้ก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับคุณประเดชครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละครับคุณประเดชครับซึ่งทั่วโลกต่างก็ให้ความสนใจอยู่นะครับนั่นก็คือการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศเมียนมาหรือพม่าเดิมนะครับครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ปรากฏว่าพรรค ของนางองซานซูจีนะครับได้รับเลือกตั้ง มากนะครับในขณะเดียวกันก็มีประชาชนชาวพม่านะครับไปออกเสียงเลือกตั้งกันจำนวนมากนะครับทีนี้คุณประเดชครับ มองว่าการที่ ชาวพม่าออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกันมากครั้งนี้นะครับคือคุณเบศถือว่าเป็นสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งเขาก็พม่าเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับเพื่อ ประชาธิปไตยมาเนี่ยนานนะนานมากนะฮะเพราะนั้นเรื่องราวข่าวข่าวเขาล้มบาดบาดเจ็บล้มตายก็หลายครั้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ทางพม่าเนี่ยพระนะฮะ คือคนทางฝั่งพม่าหรือฝั่งเอ่อ พวก มอญก็ดีพวกนี้เป็นพวกนี้เป็นพวกเอ่อชอบศาสนาเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในศาสนาเป็นคนรักศรัทธาในศาสนามาก
ครับ
และในพม่าเนี่ยพระเนี่ยเป็นผู้นำทางการเมืองด้วยนะ
อ๋อครับใช่ครับ
อ่า เพราะนั้นเลย แล้วพระนี่เคยออกมาเดินขบวนนะฮะเดินเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็โดนปราบปรามไป
ครับ ครับ
นะ เพราะฉะนั้นทางศาสนาเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนทางการเมืองที่มีอิทธิพลมาก
อืมครับ
ประธานาธิบดีมาคอส ของฟิลิปปินส์ มีอำนาจมากมายเนี่ยแต่ตอนที่เขาล้มเนี่ยก็เพราะองค์กรทางศาสนาไม่ว่าศาสนาพุทธหรือศาสนาคริสต์เนี่ย
ครับ
ก็ปฏิเสธอำนาจของมาคอสกับอิเบดานะฮะ
ครับ
ก็ทำให้อำนาจของเขาเนี่ยพังทลาย ท่านประธานาธิบดีมาคอสเนี่ยระหว่างที่มีอำนาจอยู่เนี่ย เอ่อใครก็ตามที่จะเป็นนายพลเนี่ยเขาจะเรียกไปแล้วก็ให้เงินมากระเป๋าหนึ่ง นะบอกว่าเป็นนายพลแล้วก็ให้ทำตัวดีอย่าไปโกงอะไรอะไรก็พูดง่าย
ครับ
ก็ให้รักษาเกียรติรักษาเกียรติยศไปก็เอาเงินก้อนนี้ไปก็ใช้ แล้วเออเอาเอาไปใช้กันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอิทธิพลของมาคอสกับกองทัพเนี่ยรุนแรงมาก
อืมครับ
นะฮะ จนในที่สุดเนี่ยเมื่อมันทนเมื่อทนไม่ไหวก็คือการใช้อำนาจ แบบว่าเผด็จการ นะ ยิงคู่ต่อสู้ทางการเมืองตายไป
ครับ
นะฮะ แล้วก็มันเลยเกิดขึ้นใหญ่ต่อสู้กันมายาวนานอันนี้อิทธิพลของศาสนา ใน ในในภาคพื้นเราเนี่ยมีบทบาทสูงพม่าเนี่ยยิ่งมากกว่าใครอื่น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้พอมันเป็นประชาธิปไตยตูมปั๊บ พวกการต่อสู้ที่อดกลั้นมาตั้งยี่สิบสามสิบปีมันก็ปะทุประทัง เอ่อส่วนชาติเล็กชาติน้อยพวกเผ่าพันธุ์อื่นต่างๆในพม่าเนี่ย
ครับ
ก็เรียกร้องเพื่อจะมีสิทธิ์มีเสียง
ครับ
เอ่อในในในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยนะฮะ จนขนาดถึงขั้นมีการตั้งกองกำลังมีการยิงรบกันมีการปะทะกันเข้ามาเขาเหล่านั้นก็ต้องการประชาธิปไตยเพื่อให้ตัวเองได้มีสิทธิ์มีเสียง
ครับ
ในพื้นที่ของเขานะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพลังทางประชาธิปไตยของพม่าที่เรียกร้องประชาธิปไตยของพม่าเนี่ยมันมาจากคนทุกกลุ่มฝ่ายจริงๆนะ
ครับ
มันก็เลยเกิดการที่ออกมาตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะสมมุติว่านะสมมติว่าองซานซูจีได้มาครึ่งหนึ่งสมมติว่าครึ่งหนึ่ง ของแปดสิบ
ครับ
นะฮะ เขาก็จะได้ เขาก็ยังไม่ใช่มีเสียงมากนะฮะ
ครับ
ถ้าได้ไม่ถึงถ้าได้เกินครึ่งไปนิดหน่อยเองก็มันก็ยังไม่มันก็ยังไม่ใช่เสียงที่จะเป็นขององซานซูจี
อืม ครับ
เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนมาลงคะแนนเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าขององซานซูจีนี่มีอยู่เท่าไหร่
ครับ
เพียงแต่เป็นการดีใจที่พม่ามีการเลือกตั้งคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ออกมาใช้สิทธิ์
ครับ
แต่การใช้สิทธิ์ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเป็นขององซานซูจีเท่าไหร่
อืมครับ
ยังไม่มีใครรู้
ครับ
นะรู้ก็เพราะว่าองซานซูจีนำสุดแต่จะนำได้แค่ไหน
ครับ
นำจน นำจนสามารถจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้หรือเปล่า
อืม
อันนี้ยังยังเป็นเรื่องคลางแคลงใจกันอยู่
ครับ ครับ
นะยังเป็นตัวเลขที่ ยังต้องตรวจสอบไปอีกประมาณสิบวันยี่สิบวันถึงจะออกมาชัดเจนว่าองซานซูจีเนี่ย
ครับ
มีคะแนนจริงๆอยู่อยู่เท่าไหร่
อืมครับ
คุณบุญกรมเคยเคยเคยบอกว่าในคะแนนเสียงทั้งหมดของสภาเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นของทหารใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ถ้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทหารเนี่ย ถ้าองซานซูจีได้มาได้มาครึ่งหนึ่งของคะแนนที่มีทั้งหมด
ครับ
เขาก็จะได้ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อืมครับ
ก็ทหารมียี่สิบห้าทหารไม่บวกยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ทหารก็จะเป็นใหญ่ต่อไปได้ใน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 
ครับ
ในประเทศพม่า
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขขณะนี้ยังยังไม่ชัดเจนนะ
อืม ครับ
ถ้าเผื่อพรรคเล็กพรรคน้อยไปบวกกับพรรคของ
ครับก็เหมือนครับ
เอ่อเอ่อของทหาร
ครับ
รวมแล้วได้ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็แปลว่าองซานซูจีก็ยังไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลนะ
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เราอาจจะดีใจเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะดีใจเร็วเกินไปหรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปไข้ครวญกันดูนะครับ
ครับครับ ครับเอ๊ะคุณเอ่อครับคุณประเดชครับเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับทางพรรคของนางองซานซูกีก็ชนะเลือกตั้งอะนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลหรือทางกองทัพพม่าก็ไม่ไม่ให้เอ่อจัดตั้งรัฐบาลนะครับหลังจากนั้นพรรคของนางองซานซูกีก็ไม่ลงเลือกตั้งเลยนะครับแต่เที่ยวนี้นะครับเอ่อการที่นางองซานซูกีได้ตัดสินใจนำพรรคลงเลือกตั้งเที่ยวนี้นะครับ
อ่า อ่า
คุณประเดชมองปรากฏการณ์นี้อย่างไรมองว่าเป็นความ เอ่อประนีประนอมหรือเป็นความปรองดองในการที่จะระหว่างกองทัพกับทางกับนางองซานซูจีหรือเปล่าครับ
คือเป็นบทเรียนขององซานซูจีนะฮะในการเลือกตั้งครั้งแล้วเนี่ยเขาบอยคอตไม่ลงเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่เอื้อให้เธอได้เป็นประธานาธิบดี เธอก็ไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนั้นแล้วเธอก็เลยไม่ลงเลือกตั้ง
ครับ ครับ
แต่ไม่ลงเลือกตั้งนี่มันทำอะไรให้เกิดขึ้นมันทำให้เกิดรัฐบาลทหารเขาก็ใช้กฎเกณฑ์นี้เลยว่าให้เลือกตั้งไม่เลือกเองเลยว่ะ
อืม ครับ
ไม่เลือกเองเขาก็ลงเลือกตั้งเขาก็ชนะเป็นรัฐบาลแบบพรรคเดียวมาอีกสี่ปี
ครับ
แล้วเอาบทเรียนในในในคราวที่แล้วเนี่ยทำให้องซานซูจีรู้ว่าถ้าถ้ายังทำอย่างเก่าอีก ตัวเองก็จะไม่ได้เป็นก็เป็นฝ่ายค้านอีก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการเนี้ยไอ้บทเรียนราคาที่ที่พลาดไปแล้วสี่ปีเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดขององซานซูจี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเธอคราวนี้มาเธอถึงลงเข้าเลยทีเลือกตั้งทั้งที่เรื่องราวในในรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้ไม่ได้จักจ๋าจนเรียกว่า ชัดเจนมากมายนะฮะ
ครับ
แต่ก็ต้องลงเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีทางมีทางออก
อืมครับ
และมันเป็นความคิดที่ผมคิดว่าถูกคือให้มวลชนเนี่ยเขาได้มีความรู้สึกเป็นผนึกเป็นกลุ่มก้อนกับการเป็นประชาธิปไตยก่อน
อืมครับ
ส่วนใจเป็นประชาธิปไตยเพื่อใครเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
วันนี้ต้องทำบรรยากาศของประชาธิปไตยให้มันเป็นบรรยากาศที่แท้ให้เกิดขึ้นในเมืองในเมืองในพม่าก่อน
ครับ
นะซึ่งเขาผมก็ถูกนะก็แต่คราวที่แล้วเนี่ยที่ท่านเธอไม่ไม่ยอมลงเนี่ยทำให้เขาเอ่อฝ่ายรัฐบาลเนี่ยตีขลุม
อืม ครับ
ก็เอามีมีปืนอยู่แล้วด้วยเพราะมีความชอบธรรมด้วยก็อยู่มาอีกสี่ออกมาสี่ปี
อืม
แต่ว่า เอ่อท่าน นายพลเออคนเออเซ็งเซ็งอะไรนะเซ็งเซ็งใช่ไหม
เต็งเซ็ง เต็งเซ็งเต็งเซ็ง
เซ็งเซ็งเนี่ยนะ
ครับ
นายพลเซ็งเซ็งเนี่ยเป็นคนที่ เคยสอบถามคนที่ไปใกล้ชิดกับทางพม่าดู
ครับ
เขาเป็นคนที่เป็นทหารที่มี เอ่อมีบุคลิกที่ดี
ครับ
นะไม่ใช่ทหารที่เป็นคนที่เอ่อสนุกกับการใช้อำนาจนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนมีเอ่อ เวลาคนไทยไปทำหากินที่พม่าเนี่ยบางคนที่พบกับเขาเนี่ยก็เป็นคนท่านก็เป็นคนที่ไม่เรียกร้องผลประโยชน์ในไม่ว่าจะช่วยใครทำอะไรนะ
อืม
นะก็เป็นเป็นเป็นภาพที่ดีซึ่งเอ่อผมว่าองซานซูจีเองก็รู้จักว่าเต็งเส่งเนี่ยเป็นใคร
ครับ
แล้วเป็นคนที่เอื้อมาทางบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตยพูดง่าย ทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าจะองซานซูจีหรือท่านเอ่อเต็งเอเนี่ยเต็งเส่งเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาคงมีการปฏิสันถานมีการพบปะพูดจากันมาตลอดเวลาเหมือนกันนะ
อืม ครับ
เพราะจริง มันเป็นไปได้ที่ว่ามันจะออกมา ราบราบเรียบขนาดนี้โดยที่เอ่อทั้งสองฝ่ายไม่พูดคุยกัน
ครับ
นะฝ่ายที่เป็นเสียงซึ่งควบคุมอำนาจทางกองทัพรัฐบาลไว้ชัดเจนเนี่ยนะ
ครับ
กับฝ่ายของซานซูจีซึ่งมีมวลชนมหาศาลอยู่ข้างล่าง ผมว่าเขาต้อง พูดคุยกันเพียงพอพอสมควรเลยนะฮะที่จะให้บรรยากาศในการเลือกตั้งมันเป็นไปอย่างไม่มีศัตรู
ครับ อืมครับ
เราจะเห็นว่าบรรยากาศในการเลือกตั้งของพม่าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นถึงวันนี้มันไม่ใช่เป็นบรรยากาศแบบบ้านเรานะ
ครับ
เขาไม่ได้เสียดสีโจมตีกันนะ
ครับ
เขาพูดเรื่องการต่างคนต่างจะพัฒนานู่นพัฒนานี่ไปนะเขาไม่ได้มากล่าวหาว่าไอ้รัฐบาลเต็งเส่งแม่งโกงซ้ายโกงขวา
ครับ
นะเต็งเส่งก็ไม่ได้มาโจมตีว่าอะไรต่ออะไรนะเอาขายโชคขายชาติเป็นทาสฝรั่งเลย
ครับ
บรรยากาศการในการหาเสียงเขาก็ไม่เหมือนบ้านเรานะฮะ
ครับ
ของบ้านเราเนี่ยใส่กันไปแบบกล่าวหากันแบบสารพัดอย่างเลย ชี้หน้าด่ากราดกันใช่ไหม
ครับ
ของเขาไม่ใช่ฮะ
อืม
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นบรรยากาศของการเลือกตั้งหลังจากเสร็จการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนมองว่ามันอาจจะเลวร้ายผมว่าไม่เลวร้ายหรอกครับ
ครับ
เป็นการปูทางลงให้กับอำนาจเบ็ดเสร็จ
อืมครับ
แล้วก็เป็นการสถาปนาอำนาจไตรขึ้นมา
ครับ
อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับ
ตัวอย่างที่เขาเห็นชัดๆก็คือมองว่าบ้านเราเนี่ยประชาประชาธิปไตยจ๋าอย่างเราเนี่ย
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมืองก็คือทุกคน มีแต่ความเป็นประชาธิปไตยแต่ไม่รู้หน้าที่
อืมครับ
ไม่มีสปิริตนะคนพรรคแพ้ไม่ยอมแพ้
ครับ ครับ
นะฮะอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เขามองเห็นว่ารูปแบบที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่เขาต้องกินหลีกเลี่ยงยังไง
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับ ครับคุณประเดชครับคือลองมามองไอ้การวิเคราะห์ของ บี บี ซี นะครับซึ่งเป็นอ่าสำนักข่าวของ เอ่ออังกฤษนะครับคือเขามองอย่างนี้ครับคุณประเดชเขามองเอ่อทางออกของรัฐของการเมืองในพม่านะครับหลังจากมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเขามองไว้
ฮะ ฮะ
สี่ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกก็คือเอ่อเอ่อพรรคของนางองซานซูจีชนะเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ได้เป็นรัฐบาลนะครับโดยที่นางองซานซูกีอาจจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับ
ฮะ ฮะ
เพราะทางกฎหมายรัฐธรรมนูญได้ห้ามไว้นะครับ
ฮะ
ประการที่สองก็คือว่าได้เสียง คือ ได้เสียงเหมือนกันนะครับชนะเลือกตั้งเหมือนกันแต่เสียงไม่เพียงพอนะครับก็อาจจะทำให้พรรคขององซานซูกีก็ไปร่วมมือกับกลุ่มพันธมิตรอื่นนะครับตั้งรัฐบาลผสมนะครับ
ฮะ ฮะ
ทางเลือกที่สามนะครับก็คือพรรครัฐบาลนะครับไปรวมกลุ่มกับกลุ่มพันธมิตรนะครับจะตั้งรัฐบาลเสียเองนะครับโดยที่
ฮะ
นายพลเต็งเส่งนะครับก็จะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง
ฮะ
นะครับทางเลือกที่สี่ทางรัฐบาลและกองทัพคว่ำบาตรเลือกตั้งเองนะครับ
อืมนะ
ซึ่งไม่ทราบว่าคุณเบรดมอง มองทางเลือกมันเป็นทางเลือกไหนที่ควรจะเป็นไปได้นะครับ
ทางเลือกที่สี่เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
ครับใช่ครับเออใช่ครับ
นะฮะ ทางเลือกที่สี่เนี่ยคือกองทัพจะคว่ำบาตรการเลือกตั้งเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
เพราะการเลือกตั้งเขาจบแบบเรียบร้อยไม่มีปัญหาให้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 กล่าวหา
ครับ
นะฮะเอ่อ ทางเลือกแรกที่ชนะเลือกตั้งแล้ว เป็นรัฐบาลเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเผื่อว่าทหารมีเสียงในสภาฝังไว้แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
โอกาสก็ไม่มาก
อืมครับ
ทางเลือกที่จะเป็นไปได้ก็เหลืออยู่แค่สองทางคือสองกับสามนะฮะ
ครับ
ก็คือหนึ่งเสียงของเอ่อ เอ่อองซานซูจีนะพอแล้วก็ไปบวกกับเสียงของคนส่วนน้อย
ครับ ครับ ครับ
เอ่อชนเผ่าเผ่าพันธุ์ส่วนน้อย
ครับ
รวมตัวแล้วเนี่ยได้เกินครึ่งมาเป็นรัฐบาล
ครับเป็นรัฐบาลผสมครับ
แต่ว่าเป็นรัฐบาลผสมแต่รัฐบาลผสมแบบนี้มันจะงอนแง่น
อืมครับ
นะเพราะต้องสู้กับกองทัพซึ่งมีอิทธิพลสูง
ครับ
นะหรือทางเลือกที่สามคือเขาเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าชนะแล้วเนี่ยเป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นฝ่ายค้าน
ครับ
เต็งเส่งก็จะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันมีห้าทางเลือก
แล้วครับ
มันมีห้าทางเลือกที่ฝรั่งเองก็ยัง ไม่ไม่รู้เรื่อง
ครับ
หรือไม่เข้าใจ
ครับ
ทางเลือกที่ห้าคือว่า เออรัฐบาลขององซานซูจี ไปยอมรับกับเต็งเส่งให้เป็นนายกให้เป็นประธานาธิบดี
อ๋อ อ๋อครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้พม่าจะอยู่ได้หนึ่ง เอ่อรัฐบาลเต็งเส่งเขาก็จะรับเสียงสนับสนุน จากประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
พร้อมกับองซานซูจี บวกนะฮะแล้วก็แก้ปัญหาชนส่วนน้อยเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
อืมครับ
ถ้าแบบนี้พม่าจะมีประสบความ ความ ผาสุกมากกว่าเพราะในสี่ปีเนี่ยอาจจะมีการถึงเวลา ประธานาธิบดีเต็งเส่งครบแปดปีก็จะมีการแก้รัฐธรรมนูญโดยโดยเต็งเส่งยอม
ครับ
นะให้คนพม่าหรือว่าลูกพม่า เนี่ยสามารถ กลับมาเป็นประธานาธิบดีได้
ครับ
ถ้าแบบนั้นถ้าเผื่อองซานซูจีอยู่ไปสี่ปีองซานก็จะกลับมาได้เพราะมีการแก้รัฐธรรมนูญโดยเสียงส่วนใหญ่ในสภาพม่าแล้ว
ครับ ครับ
เต็งเส่งก็จะ ลาสิกขาบทไปนะสมมตินะ
ครับ
ถ้าแบบนี้มันเป็นทางออกที่ห้ามันมีมีสิทธิ์เกิดฮะ
อืม
ถ้าเราจะมองประโยชน์ของชาติด้วยกันแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ ไอ้ทางที่ห้านี่เป็นทางที่ปลอดภัยที่สุด
ครับ
นะเพราะเต็งเส่งเขาบอกว่าโอเคคุณชนะแต่คุณไปเป็นประธานรัฐสภาแทนนะส่วนผมเป็นประธานาธิบดีดูแลกองทัพดูแลความมั่นคงและผมก็มีเสียงอยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เออถ้านั้นได้อีกสี่สิบก็กลายเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าถ้าองศาได้อีกสักสี่ห้าสิบก็เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นภาพที่กลมกลืนกลมเกลียว
ครับ
นะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่มีแค่สี่มันมีห้าหกการเมืองเนี่ยไม่มีหรอกฮะสามวิธีสี่วิธี
อืม ครับ
มันวิธีที่เราพูดไปถึงคิดไม่ถึงอีกเยอะแยะที่จะเกิดขึ้นนะฮะ
ครับมันมีหลายหน้าว่างั้นเถอะครับ
ก็มันมันก็มันมันเป็นการที่หาทางก็เจรจากันเพื่อจะหารูปแบบ
ครับ
ไอ้รูปแบบเนี่ยมันใครจะกำหนดมันมีสี่รูปสามรูปไม่ได้หรอกครับมันไม่จำกัดวิธีการ ไม่จำกัดเรื่องราว
อืม ครับ
นะเพราะนั้นเป็นไปได้ว่า ผมก็เชื่อว่าระหว่างที่มีการพัฒนาประชาธิปไตยอยู่เนี่ยการการเขียนรัฐธรรมนูญที่มาจนถึงวันเลือกตั้งจะมีการเรียกร้องให้เลื่อนเลือกตั้งแล้วก็ไม่มีอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คนสองคนที่มีอำนาจที่มากที่สุดในพม่า นะประธานาธิบดีเต็งเส่ง กับองซานซูจีเนี่ยจะไม่มีการพบปะพูดจาพูดคุยกันในเรื่องของชาติบ้านเมืองของเขาเองเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็น
ครับ อืม
จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้น แล้วถ้าเราประเมินว่าเต็งเส่งเป็นฝ่ายหนึ่งองซานซูจีเป็นฝ่ายหนึ่งเราก็อาจจะหาคำตอบที่ถูกต้องไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเขามีการพูดจาหารือกันเนี่ยรูปแบบมันก็จะเกิดขึ้นเป็นรูปแบบที่ที่เป็นประโยชน์กับคนพม่าเป็นประโยชน์กับประเทศพม่า
ครับ
แล้วก็มาแก้ปัญหาชนกลุ่มน้อยร่วมกัน
ครับ อืมครับ ขอบคุณพระเดชครับคือสมมุตินะครับอ่ารัฐบาลใหม่ของพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับระหว่างพรรคของนางองซานซูกีกับอ่าพรรคของเอ่อนายพลเต็งเส่งนะครับ
ฮะ
เอ่อจะเป็นรัฐบาลต่อไปหรือไม่อะนะครับจะมีผล กระทบหรือผลอะไรที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ผมว่าใน ทั้งเต็งเส่งทั้งองซานซูจีเนี่ยพม่าวันนี้คงไม่เกิดปัญหาอะไรกับประเทศไทยในรูปแบบของการจะอยู่ร่วมกันนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่า เราเองเนี่ยวันนี้เราก็ไม่ได้มีความแข็งแรงที่จะไปไป ไปบทบี้บทบทขยี้ใครได้นะฮะ
ครับ ครับ
ปัญหาเราเองก็มากมายมหาศาล นะฮะเรื่องราวของเราเองก็มากมายมหาศาลล้นเหลือประชาธิปไตยเราก็ยังอยู่ว่าจะเกิดจะเกิดเลือกตั้งปีหกสิบหรือไม่
ครับ ครับ
มันจะเป็นห้าสิบกับหกสิบเอ็ดหรือเปล่า หกสิบก็มีอยู่ท่านนายกประยุทธ์พูดอยู่คนเดียว
ครับ
นะฮะ เอ่อแล้วก็รูปแบบมันจะไปตรงนั้นจริงแต่ว่ามันยังมีหลายคำถามที่เกิดขึ้นอ่ะ
ครับ
ถ้าวันไม่ไม่ผ่านประชามติแล้วหกสิบจะทำทันไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่เอ่อเพราะฉะนั้นเราก้าวข้ามเรื่องเราไปก่อน
ครับ ครับ
โอกาสที่พม่ากับเราจะมีปัญหากันในทางการเมืองผมว่าน้อยมาก
ครับ
นะฮะน้อยมาก
ครับ
นะแล้วเขาเองก็มีปัญหาต้องแก้ไขต้องสร้างความสมัครสมานสามัคคีเขาเขาต้องสร้างว่าการพัฒนา
อืม ครับ
ประเทศเขาจัดรูประเบียบให้มันเข้าที่เขาดังวันนี้ชายแดนหลายๆชายแดนก็ยังมีมีมีการปกครองตนเองของคนบางกลุ่มบางฝ่าย
อืมครับ
นะครับ
ครับ แต่ว่าเรื่องความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนคิดว่าจะดีขึ้นไหมครับ
คือเศรษฐกิจของอาเซียนเนี่ยฮะมันเป็นเศรษฐกิจที่ต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะฮะ
อืม
ในในเอ่อในพม่าเองไม่ว่าเป็นทวายหรือจะเป็นที่ย่างย่างกุ้ง สินค้าในห้างเป็นสินค้าไทยทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ผู้นำทางการเมืองเนี่ยเดินเข้าห้างไปก็เจอว่าโอเคไอ้ความผูกพันของประชาชนกับประชาชนเนี่ยมันสำคัญมากนะ แล้วก็เงินบาทแล้วก็ไปจนเราก็วิ่งเข้าไปลึกในแผ่นดินพม่านะเงินพม่าเองเสด็จได้กลับไม่มีบทบาทในเมืองไทย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ เรื่องเรื่องเศรษฐกิจการพึ่งพาซึ่งกันและกันเนี่ย มันคงไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าวันนี้ถ้าคุณไปที่แม่สอดนะผมก็จะเห็นว่าคนสองฝั่งข้ามไปข้ามมาคุณไปที่ท่าขี้เหล็กแม่สายคุณก็เห็นการข้ามไปข้ามมาคุณไปเชียงของคุณก็เห็นแบบนั้น
อืม ครับ
รอบประเทศที่เป็นเขตติดต่อกับเพื่อนบ้านเนี่ยมันเต็มไปด้วยความคึกคักมีชีวิตชีวาของมิตรภาพทั้งหมดนะ
ครับ
มันไม่ตราบใดที่ยังไม่มีชุดเขียวกับสะพายปืน เอ สิบหก มันก็บรรยากาศมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับ
ครับ อืมครับถ้าคุณประเดชครับเอ่อผู้นำเอ่อผู้หัวหน้าพรรคเอ่อหัวหน้าพรรค ยู เอส ดี พี นะครับซึ่งเป็นเอ่อพรรครัฐบาลของพม่านะครับหลังจากที่
อืม
ทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีสปิริตที่ดีนะครับ ก็คือเอ่อเอ่อหัวหน้าพรรครัฐบาลก็คือนายเทอูนะครับเขาได้ประกาศเลยบอกว่าเอ่อเรายอมรับความพ่ายแพ้ไม่ว่าผลการเลือกตั้งเป็นทางการจะออกมาอย่างไรนะครับ
ฮะ ฮะ
ซึ่งเขายังบอกอีกว่านะครับการเลือกตั้งคือการตัดสินใจทางเลือกของประชาชน และ ในฐานะพรรคการเมืองเป็นหน้าที่ของเป็นหน้าที่ของ ของเรานะครับในการที่จะรับใช้ประชาชนไม่ว่าเราจะชนะเลือกตั้งหรือไม่นะครับ และเราก็มีหน้าที่รับผิดชอบที่จะช่วยเรื่องงานเพื่อรับใช้ผลประโยชน์ของประชาชน
ครับ
แบบนี้
ครับ
มัน มีนัยยะอะไรไหมอันที่สองก็คือว่าถ้าเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งของ ไทยที่ผ่านมานะครับซึ่งมันเกิดปัญหาเรื่องเอ่อไม่ยอมรับอะไรเนี่ยนะครับ มันพอจะเปรียบเทียบระหว่าง นักการเมือง ของพม่ากับนักการเมืองของไทยได้ไหมครับ
เอ่อองซานซูจี เมื่อรู้ว่าเอ่อคะแนนเสียงมาทางเธอเยอะๆแล้วเนี่ย
ครับ
เธอก็ประกาศไปว่า ขอร้องคนพม่าที่สนับสนุนเธอเนี่ยอย่าได้เสียดสีเยาะเย้ยคนที่แพ้ในการเลือกตั้ง
ครับ
นะเธอขอร้องก่อนเลย
ครับ
นะฮะว่าอย่าไปอย่าอย่าไปเยาะเย้ยเสียดสีใครขอร้องให้ ขณะเดียวกันฝ่ายที่เป็น ฝ่ายตรงข้าม ก็ประกาศยอมรับผลการเลือกตั้งว่าเป็นคำเป็นเป็นคำตัดสินเป็นคำพิพากษาของประชาชนพวกเขามีหน้าที่จะต้องทำตามนั้นนะฮะ ถ้าดูตามสภาพที่เขาเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกว่าบรรยากาศของการเลือกตั้งเป็นความรอมชอมของคนทุกฝ่ายในพม่าวันนี้นะที่จะที่จะสร้างการเมือง ที่ไม่แตกไม่ไม่แตกแยกขึ้นมานะ ซึ่งหลังจากนั้นถ้าว่าองซานซูจีกับเต็งเส่งเข้าประสมานประโยชน์ สร้างไอ้สัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันได้เนี่ยการเมืองพม่าก็เข้าไปสู่จุดจบของความทุกข์ละคือไม่มีทุกข์ต่อไป จากนี้ไปอีกสี่ปีก็คือรอการเลือกตั้งข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ว่าเป็นเรื่องราวกันนะคนแต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยนะ สำหรับเมืองไทยเนี่ย มันเป็นคนละเรื่อง
ครับ
การหาเสียงของเราอย่างที่ผมบอกตะกี้นี้นะ
ครับ
การหาเสียงของเราเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยกล่าวหาด่าทอกันด้วยถ้อยคำรุนแรงนะฮะ แล้วก็กล่าวหาซึ่งกันและกันมากมายมหาศาล และบรรยากาศของการต่อสู้ที่เอาชนะฝ่ายเดียวไม่มีไม่มีสปิริตไม่มีการกีฬาเลยแม้กระทั่งพอเขาชนะเนี่ยนะ พอเขาชนะเนี่ย นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลฮะอดีตอดีตรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศเรานะ
ครับ
กล่าวฮะก็ด่าด่าพาดพิงไปทางประชาธิปัตย์เลยนะฮะ เออ ด่าไปทางประชาธิปัตย์เลยแบบนี้ทางประชาธิปัตย์เขาก็อยู่ไม่ได้
ครับ
เขาก็ไอ้หมอวรงค์ของเขา วรงค์เดชกิจวิกรมก็ออกมาใส่กลับมาอีกนี่ขนาดว่าพม่าเขาเลือกตั้งกันนะเรายังมาด่ากันได้เลยนะพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยโดยคนโดยคนในพรรคเนี่ยนะ ในแพทย์วรงค์เนี่ยก็ออกมาเอาด่าว่าไอ้เพื่อไทยโหนโหนกระแสชนะของนางองซานซูจีมากไปอะไรเนี่ยนะ
ครับ
คือแม้ทั้งเรื่องที่เขาไม่เกี่ยวกับเรามันยังเอามาทะเลาะกันได้เลย
ครับ
เนี่ยเนี่ยไอ้นี่คือปัญหาของการเมืองไทยปัญหาของนักการเมืองไทย ปัญหาที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมันไปไม่ได้ เพราะทุกคนเนี่ย พยายามจะสร้างความเด่นความดังให้กับตัวเองโดยไม่มองระบบไม่พึ่งพาระบบไม่สนใจวิธีการที่จะอยู่ร่วมกัน นะมันก็เปิดโอกาสให้อำนาจ อื่นเนี่ยเข้ามาได้ตลอดนะอำนาจแห่งที่เขาต้องมาสร้างความ เอ่อหยุดความล่มสลายของอาณาจักรเนี่ย เขาก็ต้องอ้างเหตุเข้ามาได้ตลอด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราถ้าเผื่อนักการเมืองเนี่ยมันยอมรับในกันและกันแล้วก็ยอมหลีกทางให้กันและกันตามตามศรัทธาประชาชนที่เขามอบหมายให้เรื่องราวมันก็จะไม่มี
ครับ
อย่างอย่างคราวนี้อย่างพรรคประชาธิปัตย์ต้องเรียนรู้เลยครับว่าขณะนี้พม่าเนี่ย เขาทำกันยังไง
ครับ
เมื่อแพ้เลือกตั้งฝ่ายที่แพ้เขายอมรับกันหมดนะ
อืมครับ
ขณะเดียวกันเอ่อถ้าเผื่อฝ่ายชนะเนี่ยไปเยาะเย้ยถากถางไปเที่ยวล้างแค้นไปกดขี่เขาวันหน้ามันก็เกิดไม่ความไม่สงบขึ้นมาอีกจนได้นะครับ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าพม่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบอย่าง
ครับ
ที่เป็นประชาธิปไตยที่จะสอนเราไว้ในอนาคตทั้งที่เราเองเนี่ยดูถูกเขาว่าเป็นเผด็จการมาตลอด
ใช่ครับ
แต่วันนี้ เผด็จการอย่างพม่าเนี่ยก็จะสั่งสอนประชาธิปไตยแบบคนไทยพรรคการเมืองไทยเนี่ยให้แม่งรู้ว่าให้รู้ว่า
ครับ
กติกาในการเป็นประชาธิปไตยมันไม่ใช่แค่แพ้ชนะ
ครับ
มันต้องมีสปิริตของการเป็นผู้แพ้ที่ดีและผู้ชนะต้องเป็นผู้ชนะที่ เอ่อที่ดีด้วยนะฮะ
ครับ
มันถึงจะไปรอดฮะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่รอดนะกลับไปกลับมาอยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับ คือไอ้เอ่อนางองซานซูจีนะครับให้สัมภาษณ์เอ่อผู้สื่อข่าว บี บี ซี นะครับคุณประเดชครับ
ครับ
เอ่อที่เมียนมาเดินมาถึงจุดนี้ได้เพราะหนึ่งก็คือความตื่นตัวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าใน โลกของการสื่อสารเนี่ยฮะตอนนี้ได้พัฒนาไปมากนะครับก็เลยทำให้เอ่ออะไรที่ควรจะปกปิดก็ปกปิดไม่ได้นะครับที่นี่ตรงนี้เรามันจะเป็นเอ่อจะนำมา เอ่อคิดว่าประเทศไทยควรจะเอ่อน่าจะเป็นแบบนั้นได้ไหมครับในการที่จะ
คือผมว่าที่องซานซูจีถ้าเธอบอกว่าชัยชนะของเธอมาจากการตื่นตัวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่
ครับ
หรือเมื่อเครื่องมือสื่อสารที่มีประสิทธิภาพของโลกในปัจจุบันนะ
ครับ
ผมว่าเธอก็พูดไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเผด็จการเนี่ยอยู่ในโลกในทุกโลก
ครับ อืมครับ
นะฮะพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นเผด็จการในในประเทศจีนอยู่นะฮะ
ครับ
การสื่อสารก็มีเต็มที่เจริญกว่าพม่าด้วย
ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อ คนรุ่นใหม่ก็มากมายมหาศาลคนจีนเดินทางไปทั่วโลกนะฮะรับรู้วัฒนธรรมการเลือกตั้งทั้งหมดมานะ แต่จีนก็ยังเป็นเผด็จการคอมมิวนิสต์อยู่
ครับ
นะฮะ แต่ว่า ความเป็นเผด็จการของของของจีนในขณะนี้มันก็คือการสร้างความสุขสร้างความเจริญให้คนในเมืองจีนอย่างเต็มที่ จีนมากลายเป็นชาติที่ตื่นตัวที่สุดพัฒนาได้เร็วที่สุดในช่วงสิบปีหลังมาเนี่ยนะจนกลายเป็นชาติมหาอำนาจ เอ่อมีเงินให้อเมริกากู้อังกฤษกู้ยืมเนี่ยนะ
ครับ
ก็เพราะว่าเขาสามารถสร้างประเทศได้ดี
อืม
จริงๆแล้วประชาชนเนี่ยต้องการรัฐบาลที่ทำงานให้กับประชาชนแล้วก็แล้วก็สร้างประเทศให้ให้เจริญเติบโตกลายเป็นมหาอำนาจ
ครับ ครับ
ประชาชนไม่ได้ต้องการมากมายกว่านี้เลย ประชาชนต้องการความเป็นอยู่ที่เป็นที่ดี นะมั่งมีสีสุขอยู่ได้ไม่เดือดร้อนถ้ามีถูก ความเดือดร้อนก็มีคนรัฐบาลก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือนะประชาชนเขาไม่ได้ต้องการความคิดความอ่านที่จะไปด่าพ่อล่อแม่ใครให้มันมากมายมหาศาลนะ
ครับ
ประชาชนก็ต้องการอยู่แค่กินดีอยู่ดีเท่านั้นเองความมั่งมีสีสุขสำคัญที่สุด
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นที่องค์การซูจีบอกที่ชนะเธอชนะเนี่ย ก็เพราะว่าการสื่อสารคนรุ่นใหม่สนับสนุนประชาธิปไตย อันนี้ผมว่าเธอพูดไป
ครับ
ก็ก็พูดไปเพื่อตามมารยาททางการเมืองเนี่ย
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เผด็จการที่ดีก็ยังมีอยู่ในโลกและก็อยู่ได้ในโลก
ครับครับคุณประเดชครับครับเอ่อเวลาหมดลงแล้วนะครับคุณประเดชครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับคุณประเดชครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าววันนี้ก็เวลาก็หมดลงแล้วนะครับรายการจะพบกับท่านในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก่อนจากกันไปผมขอขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชนที่ให้การสนับสนุนรายการครับขอบคุณครับ
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตทก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
ติดตามรับฟังรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ MHz Quality News Station